สวัสดีครับ สวัสดีครับนะ วันนี้นะครับเรามาลุยกันต่อนะครับกับจับมาแบ่งปันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีเป็นรายการอัปเดตนะครับนะพระยังไม่ค่อยเข้ามานะพี่เนาะเดี๋ยว อี พี นี้จัดเป็น อี พี อัปเดตให้แล้วกันนะครับ แล้วก็อ่าจะมีอ่าเข้ามาใหม่ประมาณ สี่ห้า องค์นะครับ และแล้วก็ที่เหลือจะขอเป็นอ่าอัปเดตแล้วกันนะครับพี่ๆนะ นะฮะเดี๋ยวลองเลือกชมดูนะฮะพี่ๆสนใจนะครับรายการไหนนะครับหรือสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับนะ วันนี้เลยอ่าทีเด็ดไม่แพ้กันเหมือนกันนะทีเด็ดมีทีเด็ดเหมือนกันนะครับนะเดี๋ยวเรามาลุยรายการที่หนึ่งไปพร้อมกันเลยนะครับพี่ชายนะครับ รายการที่หนึ่งครับนี่ฮะมาเป็นงานพุทธศิลป์ครับวันนี้ได้งานพุทธศิลป์มาสี่องค์ครับนะเป็นงานฉลุนะครับเป็นพระพุทธโสธรบูรพานะครับเนี่ยรุ่นศตวรรษบารมีรุ่นหนึ่งพี่นะครับ นี่ฮะ นี่ด้านหลังเป็นนะฮะเป็นงานฉลุนะครับเป็นงานพุทธศิลป์นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับรุ่นนี้เป็นงานพุทธศิลป์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับวันนี้มาแบ่งปันให้พี่น้องเบามากนะครับเบาๆพี่นะครับแบ่งปันให้องค์ละสามร้อยบาทเท่านั้น องค์ละสามร้อยบาทนะพี่นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเหรียญใหญ่มากนะครับ นะฮะเหรียญเท่าเสมาพี่นะเหรียญเท่าเสมาเลยเนี่ยฮะ นี่เท่าเสมานะครับไม่ได้ใหญ่มากคือเหรียญเท่าเสมาครับไม่ใช่งานพุทธศิลป์แบบเล็กๆอะไรเงี้ยนี่น้องจับมาให้นะครับจับมาแบ่งปันให้นะครับนี่ฮะ พระพุทธโสธรนะครับงานพุทธศิลป์นะฮะกล่องพระกล่องเดิมเลยนะครับกล่องเดิมเลยนะนี่องค์แรกพี่ดูเลข code number ให้รายการนี้เลข code number หนึ่งสามหนึ่งพี่นะครับหนึ่งสามหนึ่งนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองครับนี่ฮะเป็นรายการเดียวกันหมดเลยนะพี่นะแต่อยู่ที่พี่ๆชอบองค์ไหนนะครับผมจะบอกว่าจุดตรงไหนไม่เหมือนกันก็จะเป็นช่วงเนื้อโลหะพี่แล้วก็เลขโค้ดนะฮะ ผิวโลหะนะครับนะดูที่พี่ๆนะฮะเลือกดูนะครับว่าพี่ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะครับแต่ละองค์นะฮะความชอบจะไม่เหมือนกันพี่นะส่วนองค์นี้นะครับเลข code number สามสามแปดนะครับเลข code number สามสามแปดนะฮะ นี่ฮะ ลองเลือกชมดูนะพี่ชอบถูกใจองค์ไหนนะครับปิดได้ปิดมานะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สามพี่นี่ฮะรายการที่สามเลข code number สามเจ็ดเจ็ดนะครับรายการที่สามเลข code number สามเจ็ดเจ็ดนะครับ นะฮะพี่ๆลองดูผิวนะแต่องค์นี้เหมือนจะเป็นซาตินนะ องค์นี้เหมือนด้านหลังจะเป็นอัลปาก้าซาตินนะพี่นะองค์นี้ นี่ฮะ นี่ฮะลองเลือกชมดูนะพี่นะนี่รายการที่สามนะครับองค์ละสามร้อยบาททั้งหมดนะพี่นะ นะฮะนี่ฮะองค์ที่สี่ครับองค์สุดท้ายและเลข code number สี่หกนะครับ องค์ที่สี่นะครับเลข code number สี่หกนะครับโอ้โห สวยจริงพี่งานพุทธศิลป์นะครับ นะฮะเก็บได้เก็บนะครับพี่ชายนะครับเก็บได้เก็บนะฮะ นี่ฮะสวยงามมากๆครับ นี่ฮะ ต่อมารายการที่ห้าครับนะขอเปิดมาเป็นเนื้อเงินนะพี่นะฮะเนื้อเงินอ่าของหลวงปู่บุญมาครับรายการนี้ไม่มีกล่องนะครับนะจัดกรอบให้เรียบร้อยเลข code number นะฮะองค์นี้นะครับหมายเลขอะไรเอ่ยนะครับผมส่องให้ดูนะฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขสิบห้านะครับหมายเลขสิบห้าเนื้อเงินลงยาฟ้าลงยาจีวรพี่นะเรียบกรอบเนี่ย นี่ฮะกรอบสวยงามมากพี่นะครับกรอบสวยงามรายการนี้นะครับเนื้อเงินนะครับ ผมขอที่นะครับเก้าร้อยบาทนะฮะเก้าร้อยบาทพอพี่นะครับนี่ฮะจับมาให้นะครับนะองค์ที่ห้า ต่อมาฮะองค์ที่หกครับนะองค์ที่หกนะครับเป็นเสมานะครับเนี่ย ที่ระลึกอายุพนะเจ็ดรอบนะครับนะเลข code number หมายเลขสิบสองนะครับนะเป็นเสมาลงยาฟ้าขอบเขียวฝังพลอยนพเก้ารอบขอบนะลงยาเสือโบแดงครับนี่ รายการนี้ก็เก้าร้อยบาทนะครับพี่นะครับเก้าร้อยบาทแถมกรอบให้นะฮะแถมกรอบให้เลยนะรายการที่หกขอที่เก้าร้อยบาทใครไวใครได้พี่นะครับ ต่อมาฮะรายการที่ เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับเป็นเหรียญอ่า เป็นเหรียญนะฮะสามกษัตริย์พี่นะครับ นี่ฮะเลขคนเบอร์หมายเลขสองสามนี่สามกษัตริย์องค์นี้พร้อมกรอบนะครับขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการนี้ไม่มีกล่องมานะฮะ รายการนี้ขอสามร้อยบาทพี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะรายการที่เจ็ด รายการที่แปดครับนี่ฮะเป็นเสมานะครับนะคงกระพันนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาไล่สีเต็มสูบนะครับด้านหลังลงยาหนุมานลงยาไล่สีพี่นะครับนะเต็มองค์เต็มองค์เลยนะครับนะเรียบกรอบพับหลังนะครับกรอบกันน้ำนะครับนี่ฮะ เอาไปใช้ได้เลยพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทนะครับสวยๆอย่างนี้พี่สามร้อยบาทเท่านั้นนะครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบนะครับมาเป็นรุ่นนี้พี่นะครับนะรายการนี้นะครับเป็นรุ่นอำนาจวาสนาบารมีนะเพ้นหน้าหลังเต็มสูบเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองศูนย์เรียบกรอบอินเตอรี่นะครับฝั่งเพชรอาซีแซรอบนะครับรายการนี้มีถลอกที่จมูกนิดเดียวพี่นะฮะบอกเลย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพร้อมจะส่งให้พี่นะครับจับมาให้นะไม่ใช่ของผมนะรายการนี้จับมาให้พี่นะครับ แค่กรอบก็คุ้มเลยพี่นะสามร้อยบาทพี่จัดไปฮะนะฮะพร้อมจะส่งพี่รายการที่เก้า ต่อมาฮะรายการที่สิบครับนี่รายการที่สิบนะครับเป็นอาเศรษฐีพันล้านมาเป็นกล่องกำมะหยี่พี่นะเศรษฐีพันล้านมาเป็นกล่องกำมะหยี่สวยๆเป็นงานพุทธศิลป์หลวงปู่โต๊ะวัดถ้ำสิงโตทองนะครับแต่พี่ๆวันดูอาวัดถ้ำสิงโตทองนี่ครับเป็นสำนักสงฆ์นะครับสมัยก่อนนะครับอ่าแล้วก็เป็น มาเป็นวัดนะครับ แล้วก็อ่าหลวงปู่หลวงปู่โต๊ะนี่ครับนะได้ไปอ่าสร้างอ่าโบสถ์นะครับ แล้วก็เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับสามารถแวะไปได้นะครับนะมีโบสถ์อ่ามีสถานที่อ่าที่หลวงปู่ไปนั่งปฏิบัติธรรมแล้วก็มีกุฏิเก่าหลวงปู่นะหลวงปู่โต๊ะเลยนะครับนะนี่ฮะ รายการนี้ครับเป็นเนื้อเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบเก้านะครับ เนื้อไว้บอลซาตินนะครับลงยาพญานาคพี่นี่ฮะโอ้โหสวยๆพญานาคเก้าเสียนด้วยนะรายการนี้รายการพุทธศิลป์เหมือนกันพี่นะครับนะจะเป็นแบบตั้งบูชาได้นะรายการนี้นะครับนะขอแบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทนะครับดูน้ำหนักนะฮะ ขอแบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทนะครับนะราคาแบ่งปันเลยนะถ้าไปเปิดน่าเป็นพันนะน่าจะมาเป็นพันนะพี่นะตอนออกใหม่ๆนี่ฮะ นี่ผมจำได้องค์เดียวเองหลุดมาองค์เดียวขอมาให้พี่ๆนะครับน่าได้รับชมกัน ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้มาเป็นกล่องวัดมาพร้อมกล่องวัดเลยเป็นนั่งพานหลวงปู่เถิงนะครับปัญญาวโรเหนือดวงครับนี่ฮะเป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากชุบทองนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเบิ้ลพี่หมายเลขสามสิบสามนะฮะ รายการนี้นะครับนะสองร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งฟรีเลยสองร้อยบาทเลยนะพี่รายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบสองครับรายการนี้นะครับนะนี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบเก้ารายการนี้ขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับนะต่อโค้ดเจ็ดรอบลงยาจีวรรายการนี้ขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนะ ต่อมาครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองนะครับแบ็คโรเดียมลายทองเลขโค้ดเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดครับรายการนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเฮ้ยไม่ใช่แบ็คโรเดียมพี่ เป็นงานชั้นหลุนะพี่นะนี่ เป็นงานสองชั้นนะครับรายการนี้ขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่เป็นไรพูดผิดไปแล้วพี่นะขอหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นงานสองชั้นนะพี่นะครับหน้าชุบทองแล้วก็องค์พระชุบทองนะเป็นหน้ากากฉลุนะครับรายการนี้เอาไปที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรไม่ไปจัดให้นะถ้าเอาคู่กันนะสิบสองกับสิบสามไปสามร้อยบาทไม่เป็นไรพี่ถือถือว่าพิเศษให้นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปนะครับเป็นเนื้อไทเทเนียมนะครับเนื้อชุบไทเทเนียมนะหน้ากากองค์พระเพ้นเสมือนจริงนะครับหน้ากากองค์พระเพ้นเสมือนจริงนะครับเดี๋ยวมาดูดูกันพี่นะครับผมบอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะรุ่นนี้เพ้นสวยมากนี่รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นรวยชนะจนนะครับมาพร้อมกล่องกล่องมีครบนี่ฮะพี่ดูหน้า นี่ฮะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คมชัดที่สุดแล้วนะครับ เป็นงานเพ้นที่ดูสวยพี่ดูนะฮะ พี่ดูเกษาเนี่ยครับ โอ้โหนะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่ชัดที่สุดตั้งแต่ผมเจอเพ้นมาแล้ว นะรายการนี้เลขคุณเบอร์เลขสิบแปดรวมกันได้เก้านะครับรายการนี้นะน้องขอเลยนะครับน้องขอเลยสองร้อยห้าสิบผมปิดให้เลย สองร้อยห้าสิบผมปิดให้เลยพี่สวยๆอย่างนี้หานะนานๆจะได้นะสวยจริงๆนะครับนี่พูดเลยนะครับว่าสวยจริงๆพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่รายการถัดไปนะครับรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านี่ครับได้พระปิดตาจัมโบ้สองนะครับของหลวงปู่มหาศิลามาองค์หนึ่งพี่นะครับนี่ฮะรายการนี้นะครับเลขคนเบอร์เลขห้าสิบสามนะครับนะรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อขาวเกสรนะครับหรือเนื้อขาวพุทธคุณนะพี่นะชุบโบราณนะครับเลขคนเบอร์ห้าสิบสามพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยนะขอที่สองร้อยบาทพี่รายการที่สิบห้านะครับนะ ต่อมาครับรายการที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นของอ่าหลวงพ่อพัฒน์บุญยกโมนะครับนี่ฮะ สวยๆนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นพี่นะครับยกคู่สองเออยกยกคู่สองร้อยพร้อมจะส่งฟรีนะรายการนี้มาเป็นเนื้อปอกลูกปืนหรือเปล่าพี่นะครับนี่ฮะสวยๆเลย นี่ฮะผิวลุ้งๆมาเลยเลขคนเบอร์สี่ศูนย์สองโอ้โห นะครับนะสวยงามมากๆพี่นะครับนี่ฮะรายการตั้งแต่สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะตามนี้เลยนะพี่นะองค์ละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับคู่สองร้อยนะครับต่อมาครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นลงยาเหลืองลงยาไก่ครับนะเลขของเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าสามพี่เนื้ออันปาก้านะครับ นี่ฮะรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นลงยาฟ้าครับนี่ฮะ เนื้อทองฝาบาทเลขคนเบอร์สองสี่หนึ่งศูนย์ครับ รายการที่สิบเก้านะครับนะเป็นเนื้อ ทองฝาบาทเหมือนกันพี่นะครับรายการนี้ผมขอ เอารายการนี้ผมผมแจกฟรีนะแจกฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวผม อ่าใครเช่าเนื้อเงิน เดี๋ยวผมแจกมาให้นะฮะ มาเอาเอาสิบเก้าใหม่นะนี่สิบเก้าลงยาฟ้านะครับ นี่ฮะสิบเก้าลงยาฟ้าเลขคุณเบอร์สองสี่หกแปดนะองค์นี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบนะครับลงยาเต็มสูบลงยาลงยาราชาวดีเลขคุณเบอร์หกเจ็ดแปดโอ้โหเลขเรียงด้วยนะครับเลขคุณเบอร์หกเจ็ดแปดเลขเรียงด้วยพี่รายการนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับนะนี่ฮะ แต่ อี พี นี้ครับจับมาแบ่งปันก็มียี่สิบรายการนะพี่เนาะแต่หากชอบถูกใจรายการไหนก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับส่วน อี พี ค่ำๆนี้อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะอาจจะมีรายการอัปเดตกันนะดีกว่านะมาอัปเดตรายการกันพี่นะชอบถูกใจก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ